สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ วันนี้แอดมินจะผัดแค่จานเดียวเท่านั้นนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเนื้อไก่ค่ะ วันนี้เนื้อไก่แอดมินใช้ในส่วนของสะโพกค่ะ ส่วนใครที่จะใช้เป็นเนื้ออกไก่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราจะมาปรุงรสชาติค่ะ ก็คือใส่เป็นซอสหอยลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และต่อไปค่ะก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน อ๋อ แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปอีกก็คือพริกไทยขาวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เดี๋ยวเราจะใช้เวลาหมักเนื้อไก่ให้เข้าเครื่องนะคะ อยู่ที่ สามสิบ นาที และวัตถุดิบนี้ค่ะก็คือเส้นใหญ่ค่ะ วันนี้ก็ใช้เส้นใหญ่อยู่ในปริมาณที่หนึ่งจาน แล้วก็ต่อด้วยกระเทียมสับ แล้วก็ไข่ไก่อีกหนึ่งฟองค่ะแล้วเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อน เราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะเจียวให้กระเทียมหอมก่อนค่ะ แล้วก็มีสีที่เหลืองสวยๆ จากนั้นค่ะ ได้แล้วเราก็ใส่เป็นเนื้อไก่ที่หมักไว้ สามสิบ นาทีลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่เส้นใหญ่ลงไปค่ะ และเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติอีกเล็กน้อยค่ะ เราจะปรุงรสชาติด้วยซอสหอยอีกเล็กน้อยใส่ลงไปพอประมาณค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว จากนั้นก็ผัดต่อเลยค่ะ เมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ จริงๆแล้วถ้าจะให้อร่อยนะคะ จะต้องมีกลิ่นของเส้นใหญ่นะคะ ไหม้ติดกระทะเล็กน้อย ก็จะทำให้ก๋วยเตี๋ยวไก่ของเราเนี่ยมีความหอมๆค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดไปนะคะ เพื่อที่จะให้เส้นใหญ่มีความไหม้ติดกระทะเล็กน้อยค่ะ ตรงนี้เราจะยังไม่ได้ใส่เป็นไข่ไก่นะคะ ผัดไปก่อนสักแป๊บหนึ่งเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไป วันนี้ใส่อยู่ที่หนึ่งฟอง ใครชอบไข่เยอะขึ้นมาอีกก็จะเพิ่มอีกหนึ่งฟองก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ตรงนี้ก็ค่อยๆผัดนิดนึงค่ะ เราต้องการให้เส้นใหญ่นะคะ ไหม้ติดกระทะเล็กน้อย แต่ว่าไม่ใช่ว่าไหม้ไปเลยซะทีเดียวนะคะ ไม่เอานะคะ ส่วนไฟที่ใช้แอดมินใช้เป็นไฟกลางค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมต้นหอมหั่นซอยโรยลงไปค่ะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นร่วนๆแห้งๆแบบนี้นะคะ ก็คือเอกลักษณ์แล้วก็จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ โอเคแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่บางร้านอาจจะจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าพร้อมกับซอสพริกแล้วก็น้ำจิ้มไก่ผสมกันค่ะ บางร้านก็จะยกเป็นพวงก๋วยเตี๋ยวปรุงก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟมาด้วย ทีนี้เพื่อนๆก็เลือกเอากันนะคะว่าชอบรับประทานแบบไหนค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินจะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ